请听泰语 A 套节目。
ที่นี่สถานีวิทยุ Rtio Taiwan International กลับมาฟังขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการภาคภาษาไทย Rtio Taiwan International หรือ Rti ออกกระจายเสียงจากกรุงไทเปไต้หวันสาธารณรัฐจีนเป็นประจำทุกวันนะครับนอกจากรับฟังทางเครื่องรับวิทยุได้แล้วยังสามารถรับฟังรายการผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ไทย ดอท อาร์ ที ไอ ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู หรือที่ Rti Fanpage นะครับ ขอเชิญติดตามรับฟังรายการของเราได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ
อาร์ทีไอคลับคลับของคนรักอาร์ทีไอ ช่วงประเด็นฮอตฮิตในไต้หวัน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันเจนเจนเจนนรีตันตาราค่ะ
และดิฉันปุณรัตน์ชันชัยเมธาวัฒน์นะคะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่าปีอธิกมาสไหมคะ ปีที่มีเดือนที่เพิ่มขึ้นในปีจันทรคตินะคะ หรือว่าหนงลี่เป็นปฏิทินจีนนะคะ คำว่าปีอธิกมาสนั้นก็แปลว่าเดือนที่เกินเข้ามา อย่างเช่นในปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ตามปฏิทินจีนนะคะ เราจะมีเดือน หก สองหนค่ะ ซึ่งการมีอยู่ของเดือนอธิกมาสนะคะ ก็เพื่อที่จะชดเชยความแตกต่างของเวลาระหว่างปฏิทินจันทรคติ อย่างเช่นปฏิทินจีน หนงลี่ที่ได้กล่าวไปเมื่อตะกี้นะคะ แล้วก็ปฏิทินสุริยคติ หรือว่าปฏิทินสากลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันนะคะ ปฏิทินจันทรคติค่ะ จะอิงตามการเปลี่ยนแปลงข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ ทำให้หนึ่งปีนะคะ มีประมาณ สามร้อยห้าสิบสี่ วันค่ะ ในขณะที่ ปฏิทินสุริยคตินะคะ จะอิงตามวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ ยี่สิบสี่ ฤดูกาลของจีนและ สี่ ฤดูนะคะ ทำให้หนึ่งปีก็จะมีประมาณ สามร้อยหกสิบห้าจุดสองสี่สองสอง วันค่ะ ทั้งสองปฏิทินนะคะ จะมีวันแตกต่างกันประมาณ สิบเอ็ด วันค่ะ
ค่ะ ซึ่งหากเราใช้วิธีการคำนวณตามปฏิทินจันทรคติเพียงอย่างเดียวนะคะ ก็จะทำให้เดือน ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลจีนนะคะ แล้วก็ สี่ ฤดูหลักไม่ตรงกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หลังจากผ่านไป สิบหก ปีนะคะ วันตรุษจีน ซึ่งก็คือวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหนึ่งตามปฏิทินจันทรคตินะคะ ก็จะช้ากว่าปฏิทินสากลถึง หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบหก วันค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผู้คนนะคะ ก็จะต้องฉลองปีใหม่ในช่วงฤดูร้อน ซึ่งปกติแล้วนะคะ ปีใหม่จีนเนี่ยเราจะฉลองกันในฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมคะ ชุนเทียน
ใช่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณมกราคม
ค่ะ
แล้วก็กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็เพื่อปรับความคลาดเคลื่อนนี้นะคะ คนโบราณจีนก็เลยได้เพิ่มเดือนพิเศษในปฏิทินจันทรคติค่ะ ซึ่งเรียกว่ารุ่นเย่หรือว่าเดือนอธิกมาส โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ทุกๆ สิบเก้า ปีจะมีการเพิ่มเดือนอธิกมาสเข้ามา เจ็ด เดือนหรือประมาณทุกๆ สาม ปีค่ะ จะมีเดือนอธิกมาสหนึ่งครั้ง เพื่อให้เดือนตามปฏิทินจันทรคติ และปฏิทินสากล ยี่สิบสี่ ฤดูกาล ฤดูร้อนและฤดูหนาวสอดคล้องกัน ซึ่งหมายความว่าเมื่อใดที่มีเดือนอธิกมาสเกิดขึ้นในปีนั้น ปฏิทินจันทรคตินะคะ จะมีทั้งหมด สิบสาม เดือนค่ะ
สิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือการกำหนดเดือนอธิกมาสนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับ ยี่สิบสี่ ฤดูกาลของจีนนะคะ หรือที่ภาษาจีนเรียกว่าเจียชี่นะคะ และไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับเดือนใดเดือนหนึ่งเสมอไปค่ะ อย่างเช่นปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็บังเอิญเป็นปีที่จะต้องมีการปรับปฏิทินพอดีค่ะ
ค่ะ
และก็เนื่องจากว่าเดือนอธิกมาสในปีนี้ตกอยู่ในเดือนหกของปฏิทินจันทรคติก็จะทำให้ปฏิทินจีนของเรานะคะ จะมีเดือนหกสองหนค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่ารุ่นลิ่วเย่นะคะ ในภาษาจีน หรือภาษาไทยก็แปลได้ว่าปีอธิกมาสที่มีเดือนหกเพิ่มเข้ามาสองหนนั่นเองค่ะ และเมื่อเทียบกับปฏิทินสากลแล้วนะคะ อธิกมาสของเดือนหกนี้จะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ เราก็อยู่เดือนหกครั้งที่สองของปฏิทินจีนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ปีอธิกมาสแบบนี้นะคะ ถูกมองว่าเป็นปีพิเศษตามความเชื่อโบราณ แล้วก็ได้ก่อให้เกิดธรรมเนียมประเพณีและความเชื่อต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับเดือนที่เพิ่มเข้ามานะคะ และนอกจากนี้ค่ะ ปีนี้นะคะยังเป็นชวังชวนรุ่นเย่เหนียน หมายถึงปีสองวสันต์และปีอธิกมาส
อืม
ซึ่งหมายถึงปีในปฏิทินจันทรคตินะคะ มีวันเริ่มต้นใบไม้ผลิสองวันนะคะ หรือว่าวันลิบชวน
ค่ะ
แล้วก็มีเดือนหกซ้ำสองครั้งนะคะรุ่นเลี่ยวเย่นะคะ
ค่ะ
ถือเป็นปรากฏการณ์ทางปฏิทินที่ค่อนข้างหายากค่ะ
ซึ่งคนจีนนะคะ เราก็เชื่อว่าสองวสันต์นะคะ หรือว่าซวงชวนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของพลังหยางที่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็เป็นการเจริญงอกงามของสรรพสิ่งต่างๆด้วยนะคะ และเมื่อรวมกับอธิกมาสรุ่นเย่นะคะ ที่มีความหมายถึงการเสริมดวงชะตาและการยืดอายุแล้ว การที่ทั้งสองอย่างนี้นะคะ ปรากฏขึ้นพร้อมกัน ก็ถูกมองว่าเป็นปีแห่งโชคดี หรือว่าเป็นปีมงคลสำหรับการสร้างครอบครัวและก็สร้างฐานะด้วยค่ะ จึงเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับการแต่งงานซื้อบ้านเริ่มต้นธุรกิจหรือว่าการมีบุตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ปีช่วงชุนรุ่นเย่เนี่ยนะคะ จึงมักกลายเป็นปีที่ได้รับความนิยมมากๆเลยในการแต่งงานค่ะ
เดือนพิเศษในปฏิทินจันทรคตินะคะ มักจะมาพร้อมกับความเชื่อและธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมาค่ะ แม้จะแตกต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเดือนที่ซ้ำเข้ามามักถูกมองว่าเป็นเดือนแห่งการเสริมดวงชะตานะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสำหรับการทำบุญขอพร
ค่ะ
มอบของขวัญและรวมญาติ ธรรมเนียมเหล่านี้ค่ะ ไม่เพียงสืบทอดวัฒนธรรมโบราณเท่านั้น แต่ยังกลายเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตสมัยใหม่ด้วยค่ะ
แล้วช่วงเวลานี้นะคะ มีวิถีหรือว่าธรรมเนียมอะไรที่คนจีนเขาปฏิบัติกันบ้างคะ เรามาดูกันค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือลูกสาวที่แต่งงานออกจากบ้านไปแล้วนะคะ จะส่งมอบขาหมูให้กับพ่อแม่ค่ะ การมอบขาหมูนะคะ จูเจียวในภาษาจีนค่ะ
ค่ะ
เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งจริงๆขาหมูก็เป็นถือว่าเป็นอาหารที่เสริมดวง เสริมโชคลาภนะคะ
ค่ะ
ในวันตรุษจีนเราก็มักจะทานขาหมู
ใช่ค่ะน่าจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ลูกสาวที่แต่งงานแล้วจะนำขาหมูไปให้พ่อแม่ที่บ้าน เอ่อ ในช่วงรุ่นเย่นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบุญคุณของพ่อแม่ แล้วก็ขอพรให้ท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวค่ะ ซึ่งขาหมูนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการบำรุงสุขภาพและพลังงาน ส่วนเส้นหมี่นะคะ เมี่ยนเชียนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารที่คนจีนมักจะชอบส่งมอบให้กันนะคะ
ค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของอายุยืนยาวเมื่อรวมกันแล้วนะคะ จึงมีความหมายถึงการปกป้องสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็เสริมสร้างความรักความปรองดองในบ้าน ก็เลยทำให้เดิมทีนะคะ ก็จะเป็นขาหมูต้มกับเมี่ยนเชียน
ค่ะ
ต้มกับเส้นหมี่นะคะ
ค่ะ
ก็จะนำสิ่งนี้ค่ะ ไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ อาจจะไม่ได้ต้มขาหมูเส้นหมี่ไปมอบกับให้คุณแม่เองแล้ว อาจจะเลือกเป็นชุดบำรุงสุขภาพนะคะ หรือว่าเป็นขาหมูปรุงสำเร็จแบบสุญญากาศไปมอบให้ก็เป็นสิ่งที่ อ่า สะดวกสบายและก็ทันสมัยมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีธรรมเนียมการมอบรองเท้าให้คุณแม่อีกด้วยนะคะ เขาบอกว่าการมอบรองเท้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยในรุ่นเย่นะคะ หรือว่าในเดือนที่ซ้ำขึ้นมานี้นะคะ โดยตามความเชื่อดั้งเดิมค่ะ การมอบรองเท้าให้คุณแม่ในเดือนนี้เป็นสัญลักษณ์ของการอวยพรและขอบคุณคุณแม่ รองเท้าสื่อถึงการก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวค่ะ ดังนั้นการมอบรองเท้านะคะ จึงเป็นการแสดงออกถึงความรักความเคารพ พร้อมทั้งอธิษฐานให้คุณแม่ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างราบรื่นและมีสุขภาพที่ดีในวันข้างหน้าค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ ในความเชื่อพื้นบ้านนี้ ปีที่พิเศษแบบนี้ก็มีข้อห้ามแล้วก็ข้อควรระวังบางอย่างด้วยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมาจากความเคารพต่อฤกษ์ตามธรรมชาติ และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะ โดยข้อห้ามที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการจัดงานมงคลหรืองานศพขนาดใหญ่เขาบอกว่าในบางพื้นที่นะคะ อธิกมาสถูกมองว่าไม่เหมาะสำหรับการจัดงานแต่งงาน หรือว่างานเฉลิมฉลองใหญ่นะคะ เพราะเชื่อว่าเป็นเดือนที่ไม่มั่นคงค่ะ อาจจะนำมาซึ่งความไม่ราบรื่นหรือว่าความขัดแย้งได้
นอกจากนี้นะคะก็มีความเชื่อว่าให้ระมัดระวังเรื่องการย้ายบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อโชคชะตาของครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่เพิ่งสำหรับครอบครัวที่เพิ่งสร้างนะคะ หรือว่าคู่บ่าวสาวใหม่ๆค่ะ เชื่อว่าอาจจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะคะ จึงควรหลีกเลี่ยงการย้ายที่อยู่อาศัยในช่วงเวลานี้ค่ะ
สามนะคะ ก็คือห้ามย้ายสุสานหรือว่าหลุมศพค่ะ เฉาม่งเหล่าซือนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์จีนชี้ว่าเดือนอธิกมาสเนี้ยเป็นวันพิเศษที่เพิ่มเข้ามา ดังนั้นประตูผีนะคะ จึงไม่เปิด ทำให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ไม่สามารถที่จะเข้าออกโลกมนุษย์และโลกวิญญาณได้ และสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะย้ายสุสานหรือว่าหลุมศพในช่วงเวลานี้นะคะ ห้ามทำอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของปีอธิกมาสนะคะ หรือว่ารุ่นเหนียน ซึ่งปีนี้ก็มีรุ่นเย่
ค่ะ
รุ่นเลียวเย่นะคะ เดือนหกที่ซ้ำกันค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเมืองไทยเรามีธรรมเนียมอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ
ค่ะ
คุณผู้ฟังก็สามารถ เอ่อ แสดงความคิดเห็นนะคะ เข้ามาได้ในรายการหรือว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเราได้เลยค่ะ ช่วงแบ่งปันความคิดถึง
เข้าสู่ช่วงตอบจดหมายนะคะ ซึ่งจดหมายฉบับแรกวันนี้ก็คือจดหมายของคุณยุทธพงศ์ปิ่นอนงค์ค่ะ คุณยุทธพงศ์ของเรานะคะ ก็เป็นผู้ฟังที่ส่งผลการรับฟังเข้ามาในทุกๆสัปดาห์เลยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นผู้ฟังตัวยงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับจดหมาย ซึ่งคุณยุทธพงศ์นะคะ เขาก็ได้บอกมาว่าผลการรับฟังวิทยุคลื่นสั้น Rti Thai วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีอากาศเปิดพื้นที่การรับฟังในเขตวังทองหลางนะคะ สามารถรับฟังได้มีคลื่นแทรกเล็กน้อยในระดับที่ สามถึงสี่ ค่ะ และหัวข้อการรับฟังก็คือเรื่องวงการเพลงในไต้หวันค่ะ และคุณยุทธพงศ์นะคะ ก็ยังได้เขียนเข้ามาบอกอีกว่า คุณยุทธพงศ์เขาได้ติดตามรายการข่าวสารสำคัญต่างๆ โดยเฉพาะประเด็นกฎหมายต่างๆของไต้หวันนะคะ ก็เป็นประโยชน์ในการศึกษาค่ะ ซึ่งเขาก็ชอบในการรับฟัง รายการพวกนี้นะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณยุทธพงศ์ก็มักจะแนบ คิว เอส แอล เข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชอบภาพใน
อ่าใช่
คิว เอส แอล ของเรานะคะ
ค่ะ
ก็ในปีนี้ค่ะ ภาพบน คิว เอส แอล ของเราก็จะเป็นภาพของภูเขาในไต้หวันนะคะ แต่ละใบนี้ก็สวยงามมากๆเลย
ค่ะ สวยงามค่ะ
เราก็จะมอบให้นะคะ เอ่อ คนที่รายงานผลการรับฟังเข้ามาสู่
ค่ะ
เอ่อ รายการของเราค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ยังคงให้การสนับสนุนแล้วก็รายงานผลการรับฟังกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ค่ะ
เรามาดูจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นจดหมายจากอาจารย์โกเมนของเรานั่นเองนะคะ อาจารย์โกเมนก็ได้เขียนเข้ามาทักทายผู้จัดรายการคนใหม่นะคะ ก็คือเจินกับจูดี้นะคะ
ค่ะ
อาจารย์โกเมนเขียนมาวันเสาร์ที่ สิบสอง กรกฎาคมค่ะ อาจารย์ก็บอกว่าได้เปิดฟังรายการนะคะ ผลปรากฏว่ารายการเปลี่ยนเป็นข่าวประจำวันและแนะนำร้านอาหารไทยไปเสียแล้ว ดังนั้นอาจารย์คงไม่ได้เข้าใจผิดอะไร ทางสถานีมีการเปลี่ยนผังรายการแน่นอน เพิ่งทราบจากทางรายการค่ะว่าอาจารย์กฤษณัยได้ลาออกแล้ว ซึ่งอาจารย์กฤษณัยก็เกษียณนะคะ เกษียณจาก
ค่ะ
Rti Thai ไปแล้วนะคะ เวลาผ่านไปไวมากเลยตัวอาจารย์เองก็ฟังรายการของทางสถานีนะคะ มาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว ตอนนี้ผู้จัดรายการแต่ละท่านก็เริ่มเกษียณอายุตัวเอง วันนี้อาจารย์ฟังรายการได้ชัด พอใช้ได้ ช่วงครึ่งชั่วโมงหลังต้องใช้มือจับเสาอากาศ เสียงรบกวนเยอะทีเดียว สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ ด้วยความคิดถึงจากอาจารย์โกเมนจังหวัดน่านค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ที่เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคน
ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับอาจารย์โกเมนด้วยนะคะ
รวมไปถึงผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่ใครเข้ามาฟังรายการ แล้วก็อาจจะแปลกใจไม่ต้องแปลกใจนะคะ เราสองคนจูดี้และเจินรับหน้าที่นะคะ จัดรายการสโมสรผู้ฟังนะคะ อยู่กับคุณผู้ฟังไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะจดหมายฉบับสุดท้ายวันนี้นะคะมาจากคุณเฉินเหลียงฝูค่ะซึ่งก็ได้เขียนเข้ามาว่า Rti ย้ายที่ไหมแต่เข้าไปดูไม่ได้ไม่มีสัญญาณเลยซึ่ง Rti นะคะเราก็ได้ย้ายเว็บไซต์ใหม่แล้วค่ะก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Rti ดอท โอ อาร์ จี ดอท ที ดับเบิลยู สแลช ที เอช นะคะและถ้าเป็นแอปพลิเคชันนะคะตอนนี้ถ้าเป็น iOS จะต้องอัปเดต
ค่ะ
อัปเดตแอปพลิเคชันใหม่ แต่ถ้าเป็น Android นะคะ คุณผู้ฟังยังต้องรออีกสักพักค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในการปรับปรุงระบบนะคะ Android จะยังไม่สามารถฟังได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็สามารถส่งอีเมลเข้ามานะคะ
ค่ะ
บอกถึงปัญหาที่คุณพบเจอให้กับเรานะคะ เพื่อเราจะได้นำไปแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ต่อไปพบกับ ดีเจเต๋อในช่วงตลาดสด Rti
สวัสดีครับ พบกับผมดีเจเต๋อผมจะพาทุกท่านไปตะลุยกินของอร่อยในไต้หวันกับรายการตลาดสด Rti สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดสด Rti เช่นเคยนะครับ กับผมดีเจเต๋อปัญญากรนะครับสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ไต้หวันนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของร้านเครื่องดื่มนะครับ ร้านชาชงมือต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาพูดคุยนะครับ แนะนำเกี่ยวกับวัฒนธรรมการดื่มชานะครับ และวัฒนธรรมของร้านเครื่องดื่มประเภทนี้ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับเมื่อพูดถึงวัฒนธรรมร่วมสมัยของไต้หวันนะครับ หนึ่งในสิ่งที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ทั้งในสายตาของชาวต่างชาติและชาวไต้หวันเองนั่นก็คือชานมไข่มุกใช่ไหมครับ หรือในภาษาจีนนะครับ ชานมไข่มุกก็จะเรียกว่าเจิ้นจู้ไหนชานะครับ เครื่องดื่มที่ผสมผสานนะครับ ระหว่างชานมหอมละมุนนะครับ แล้วก็ไข่มุกเหนียวหนึบนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่เครื่องดื่มดับกระหายทั่วๆไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม การดื่มชานะครับ ที่สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของคนไต้หวันนะครับ และก็ยังได้แพร่หลายนะครับ ไปสู่ผู้คนทั่วโลกด้วยนะครับความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ชานมไข่มุกถูกพัฒนานะครับ เป็นธุรกิจเฉพาะทางในรูปแบบร้านนะครับ ที่คนไต้หวันเรียกว่าโฉเยาอินเลี่ยวเตี้ยนนะครับ หรือร้านเครื่องดื่มแบบเขย่าด้วยมือนะครับ ซึ่งร้านเครื่องดื่มลักษณะนี้นะครับ กลายเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมการบริโภคนะครับ ที่ไม่สามารถแยกออกได้จากชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ในไต้หวันและทั่วโลกนะครับสำหรับคำว่าโฉเหยานะครับ ในภาษาจีนกลางแปลว่าใช้มือเขย่านะครับ หรือว่าเขย่าด้วยมือนะครับ นอกจากจะเป็นการอธิบายนะครับ ขั้นตอนการชงชาที่ใช้การเขย่านะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันอย่างลงตัวแล้วนะครับ ยังสะท้อนถึงความใส่ใจและความสดใหม่ในทุกแก้วที่เสิร์ฟให้คุณลูกค้านะครับอีกทั้งนะครับ ลูกค้ายังสามารถเลือกระดับความหวานนะครับ ความเย็น และก็เครื่องท็อปปิ้งต่างๆได้ตามใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่มุกนะครับ เยลลี่ หรือผลไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งทำให้เครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยนะครับ มีความยืดหยุ่นแล้วก็เข้ากับรสนิยมของผู้บริโภคได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวครับแม้ปัจจุบันนะครับ หลายร้านจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเครื่องเขย่าอัตโนมัตินะครับ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะครับ แต่คำว่าโฉเหยาเนี่ยนะครับ หรือเขย่าด้วยมือนะครับ ก็ ยังคงอยู่นะครับในชื่อร้านแล้วก็เมนูนะครับเพื่อยังคงนะครับเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดนะครับของวัฒนธรรมนี้นะครับและกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนนะครับสามารถจดจำได้ทันทีนะครับว่าร้านแบบนี้นะครับเป็นร้านชาสไตล์ของไต้หวันนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงนะครับจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมนะครับเครื่องดื่มที่เขย่าด้วยมือกันก่อนนะครับสำหรับจุดเริ่มต้นของร้านชาเขย่ามือเนี่ยนะครับก็สามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึงช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับที่เมืองไถจงนะครับประเทศไต้หวันมีร้านขายชานะครับร้านหนึ่งชื่อว่าชุนสวยถังนะครับชุนสวยถังเนี่ยตอนนี้ก็เป็นร้านยอดฮิตนะครับที่ไม่ว่าคนไต้หวันเองหรือว่าชาวต่างชาตินะครับถ้ามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนไต้หวันนะครับก็จะต้องเป็นร้านที่ไม่พลาดไปชิมชานมของที่นี่นะครับร้านชุนสวยถังเนี่ยนะครับก็ได้ริเริ่มนะครับผสมผสานชากับนมแล้วก็ไข่มุกเม็ดเล็กๆนะครับที่ทำจากแป้งมันสำปะหลังนะครับเสิร์ฟในรูปแบบใหม่นะครับที่ต่างไปจากชาร้อนแบบดั้งเดิมนะครับสำหรับการคิดค้นเมนูเครื่องดื่มนี้เนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากความตั้งใจนะครับในการทำให้ชานะครับสามารถบริโภคได้ในชีวิตประจำวันและเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้มากขึ้นครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะครับร้านอื่นๆก็เริ่มพัฒนาสูตรชาใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชาผลไม้ต่างๆนะครับชาเขียวใส่ยาคูนะครับหรือชานมร้อนเย็นหลากหลายสไตล์นะครับจนกลายเป็นกระแสที่แพร่หลายในไต้หวันอย่างรวดเร็วเลยนะครับคุณผู้ฟังช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงต้นปี สองพัน เนี่ยนะครับถือเป็นยุคทองของการขยายสาขาร้านชาประเภทนี้เลยนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่นะครับเช่นไทเป เกาสง ชินจูแล้วก็ไถหนานนะครับและเมื่อร้านแบบนี้นะครับได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นนะครับหลายแบรนด์นะครับก็เริ่มปรับกลยุทธ์การตลาดนะครับทั้งด้านภาพลักษณ์ของร้านนะครับบรรจุภัณฑ์และการสื่อสารบนโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งกลายเป็นเครื่องมือหลักในการสื่อสารกับกลุ่มผู้บริโภควัยรุ่นในยุคนี้นะครับสำหรับปรากฏการณ์ชาไต้หวันเนี่ยนะครับที่ขยายไปไกลถึงต่างประเทศนะครับปรากฏการณ์นี้นะครับก็เริ่มต้นจากนวัตกรรมเล็กๆในร้านชาท้องถิ่นนะครับแต่ตอนนี้นะครับกลับกลายเป็นอุตสาหกรรมระดับโลกในเวลาเพียงไม่กี่สิบปีเท่านั้นนะครับตามรายงานของ Food Industry Research and Development Institute นะครับหรือว่า เอฟ ไอ อาร์ ดี ไอ นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ตลาดชาไข่มุกทั่วโลกเนี่ยนะครับมีมูลค่าประมาณ สองพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับและคาดว่าจะเติบโตเป็น สี่พันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สอง พันยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอิทธิพลนะครับของไต้หวันในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มอย่างชัดเจนเลยนะครับ สำหรับในประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และก็รวมถึงประเทศไทยของเราเองนะครับ ต่างก็มีแบรนด์ชาจากไต้หวันนะครับ เข้าไปบุกเบิกนะครับเปิดกิจการในลักษณะของแฟรนไชส์นะครับ หรืออาจจะเป็นร้านที่ร่วมทุนกันนะครับ และในบางประเทศถึงขั้นมีการแข่งขันนะครับ พัฒนาแบรนด์ชาไข่มุกภายในประเทศนะครับ เพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคนะครับ สำหรับในประเทศไทยเองนะครับ ร้านอย่าง The Alley นะครับ Tiger Sugar โคอิเตะนะครับ และชานมจากไต้หวันอีกหลายเจ้านะครับ ก็ได้รับความนิยมในระดับสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นนะครับ และคนรุ่นใหม่นะครับ ที่นิยมในการดื่มเครื่องดื่มแบบนี้นะครับ ความสำเร็จของร้านเครื่องดื่มแบบเขย่ามือเนี่ยนะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะรสชาติของมันเท่านั้นนะครับ แต่ยังมาจากความสามารถในการตอบสนองพฤติกรรมและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคยุคใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ด้วยความหลากหลายนะครับในการที่ผู้บริโภคสามารถเลือกส่วนผสมนะครับ และความสามารถในการควบคุมระดับความหวาน การปรับปริมาณน้ำแข็ง และการปรับแต่งตามความชอบต่างๆเนี่ยนะครับ จึงทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าชาแก้วนี้นะครับ เป็นชาพิเศษสร้างสรรค์มาเพื่อตัวเองโดยเฉพาะนะครับ จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เครื่องดื่มสำเร็จรูปนะครับ ที่หาดื่มได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ บรรจุภัณฑ์ที่ออกแบบมาให้ถ่ายรูปได้สวยงามนะครับ พร้อมทั้งการใช้โซเชียลมีเดียนะครับ ในการสร้างสรรค์แบรนด์นะครับ และโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่สร้างแรงกระตุ้นนะครับ ให้ผู้บริโภคอยู่เสมอนะครับ ล้วนส่งผลให้ร้านชาไต้หวันแบบนี้นะครับ กลายเป็นร้านที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ เอาละครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงร้านชาเขย่ามือนะครับ ที่ได้รับความนิยมจากหมู่วัยรุ่นมากๆนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ร้านชาในไต้หวันก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับ ที่พัฒนาเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ หนึ่งในร้านที่โดดเด่นด้านวัตถุดิบธรรมชาติและความสดใหม่ก็คือร้าน ยู จี ที นะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ จะมีจุดเด่นในการใช้วัตถุดิบออร์แกนิกเป็นจุดขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบชาของเขานะครับ หรือว่าผลไม้และนมที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถันนะครับ สำหรับจุดเด่นของร้านนี้นะครับ ก็อยู่ที่การชงชาสดใหม่ทุกแก้วนะครับ ไม่มีการเตรียมของไว้ล่วงหน้านะครับ ทำให้สามารถรักษาคุณภาพของรสชาติและกลิ่นหอมของชาและวัตถุดิบไว้ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ สำหรับเมนูที่โดดเด่นของร้านนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูชามะลินะครับ แล้วก็เมนู ที่คนทั่วไปสั่งบ่อยๆก็จะมีชื่อว่าซันชุนซืออูมั่วนะครับก็เป็นชามะลินะครับที่มีความเข้มข้นนะครับและก็สดชื่นมากๆนะครับเวลาที่ได้ดื่มชาแบบนี้นะครับผมเคยไปต่อคิวนะครับรอเพื่อสั่งซื้อชามะลิแบบนี้นะครับคือดื่มแล้วรู้สึกว่าสดชื่นมากๆแล้วก็ชามะลิของเขาหอมจริงๆเลยครับสำหรับอีกร้านหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยนะครับทุกครั้งที่เดินผ่านนะครับจะเห็นวัยรุ่นต่อคิวนะครับเพื่อรอซื้อชาของร้านนี้นะครับนั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าเต๋อเจิ้งนะครับร้านนี้นะครับมีความโดดเด่นนะครับในการออกแบบนะครับตัวร้านที่มีความหรูหราทันสมัยแต่ก็เรียบง่ายมินิมอลนะครับดึงดูดสายตาวัยรุ่นอย่างมากนะครับและชาที่ได้รับความนิยมของร้านนี้นะครับก็มีชาทั่วๆไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชาอูหลงนะครับชาดำหรือว่าชาเขียวนะครับแล้วก็เป็นพวกชานมต่างๆนะครับที่ทางร้านใช้นมที่มีคุณภาพดีนะครับทำให้ชานมมีความหอมหวานละมุนลิ้นมากๆนะครับสำหรับชาผลไม้ของร้านนี้นะครับก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับมีทั้งชาอูหลงที่ใส่บ๊วยนะครับหรือว่าชาอูหลงน้ำอ้อยนะครับหรือว่าจะเป็นชาอูหลงใส่มะนาวนะครับก็มีความอร่อยไม่แพ้กันนะครับและอีกร้านนะครับที่ตอนนี้เป็นกระแสมากๆก็คือร้านชื่อต้าหมิงเปิ่นเว่ยจื่อชาถังนะครับร้านนี้ก็มีความโดดเด่นนะครับในด้านการคัดเลือกใบชาระดับพรีเมียมนะครับแล้วก็เมนูเด่นนะครับของร้านนี้นะครับที่เห็นคนสั่งบ่อยๆก็จะเป็นชานมใส่เฉาก๊วยนะครับหรืออาจจะเป็นชาผลไม้นะครับหรือว่าชาทั่วไปนะครับอย่างเช่นชาอูหลงนะครับชาจิงเชียนนะครับหรือว่าจะเป็นชาดำนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่ดึงดูดนะครับให้วัยรุ่นเข้ามาอุดหนุนร้านนี้นะครับนั่นก็คือโฟมนมของเขาที่ทำจากอะโวคาโดนะครับก็เป็นโฟมนมที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะครับทำให้ใครเห็นแล้วก็อยากลองนะครับ ทั้งสามร้านนี้นะครับผมก็เคยลองมาหมดทุกร้านแล้วนะครับก็ไม่ว่าคุณผู้ฟังนะครับจะได้ลิ้มลองร้านไหนนะครับในแต่ละร้านเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์นะครับความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนตัวผมก็ชอบทุกร้านนะครับเพราะว่าทุกร้านก็จะมีรสชาติเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ในทุกวันนี้นะครับร้านโฉเหยาอินเลี่ยวเตียนเนี่ยนะครับหรือร้านเครื่องดื่มแบบเขย่ามือนะครับไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องดื่มนะครับที่ช่วยดับกระหายหรือให้ความสดชื่นระหว่างวันเพียงเท่านั้นนะครับหากแต่ยังได้กลายเป็นสื่อกลางนะครับที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมร่วมสมัยของไต้หวันนะครับออกไปสู่สายตาชาวโลกนะครับอย่างปฏิเสธไม่ได้สำหรับการดื่มชาในยุคปัจจุบันนะครับจึงไม่ใช่เพียงแค่ การบริโภคชานะครับ แต่มันคือการมีส่วนร่วมในวัฒนธรรมระดับโลกนะครับ ที่มาจากสังคมไต้หวันในยุคใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เสรีภาพในการออกแบบ รสชาติและความใส่ใจนะครับ ในประสบการณ์ของผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับจากภาพของผู้คนนะครับที่ถือแก้วชานะครับเดินตามท้องถนนในไทเปนะครับไปจนถึงวัยรุ่นนะครับในโตเกียวที่ต่อแถวยาวหน้าร้านแฟรนไชส์นะครับจากไต้หวัน หรือกลุ่มนักศึกษานะครับที่โพสต์ภาพชานมไข่มุกลง อินสตาแกรม ในกรุงเทพซิดนีย์และนิวยอร์กนะครับทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์นะครับวัฒนธรรมการดื่มชาอันแข็งแกร่งของไต้หวันบนเวทีโลกครับคุณผู้ฟังสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมการดื่มชาประเภทนี้เติบโตและขยายตัวไปได้ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่รสชาติที่อร่อยนะครับ หรือรูปลักษณ์ที่น่าสนใจเท่านั้น แต่เพราะเครื่องดื่มแก้วเล็กๆนี้นะครับ สามารถเชื่อมโยงเข้ากับชีวิตประจำวันของผู้คนได้จริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่ต้องการพักผ่อนนะครับ ความสุขระหว่างพบปะเพื่อนฝูงนะครับ หรือแค่การได้ใช้เวลาอยู่คนเดียวนะครับ อย่างเงียบสงบนะครับ เครื่องดื่มชาแก้วหนึ่งนะครับ จึงไม่ได้เป็นแค่ของดื่มกินเท่านั้นนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศ อารมณ์และความทรงจำเล็กๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับเอาละครับ สำหรับคืนนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังมากๆนะครับ ที่อยู่กันมาจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ หากคุณผู้ฟังนะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ไต้หวันนะครับ ก็จะเห็นว่าร้านชาเขย่ามือแบบนี้นะครับ มีอยู่ทุกที่นะครับ ในไต้หวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนก็ตามนะครับ หากคุณผู้ฟังได้มีโอกาสมาถึงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปลิ้มลองกันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เกรงว่าจะสั่งไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าหลายๆร้านนะครับ ก็มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าถึงไม่มีเมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีรูปภาพให้เราดูได้นะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ